ดินคือติดทันทีเลยเหรอครับว่าเกินสามมือก็ แตกเนาะนอออกมาเลยครับซุ่มเอาปล่อยแพรอยู่นี่สิครับนี่ครับ นี่คือจังสี่ครับ นี่แต่ละกอที่เป็นจังสี่ครับพี่น้องนี่ แต่ละกอ
สองมีสามมีตัวสาม
เออ ใส่ดูพอสาม
สามนี่เลย
ยกขึ้นก็ดู นั่นครับเบิ้งเบิ้งนอมันกำลังแตกมากครับพี่น้องนะ พูดแล้วครับ นี่แหละครับ พูดแล้วครับ
มีพลาด
โอ้ยนี่แหละครับแต่ละกออันนี้เพิ่นว่ากอนะครับอ่าที่ที่ส่งไปที่ว่าได้จักกอจักกอนี่ก็ยี่สิบกว่ากอจังสิครับไก่กล้องหนึ่งสิครับ ยี่สิบกว่ากับแบบนี้แหละครับนี่ แบบนี้ครับ ยี่สิบกว่าหลุม ยี่สิบกว่าหลุมก็คือแต่ละหลุมก็มีจังสี่แหละครับเนี่ย เอาลงไปว่าเกินสามมือก็คือแตกนอกันเมื่อไรครับค่าเกษตรอย่างนี้มีแท่งนอไว้ครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องโอ้ยผู้ละน้ำหายากให้ผู้ละมาลีอยู่ในกว่าข้ามันเรียนไฮโลอยู่นี่ก็ได้ตัวเนี่ยเกินผู้ได้มากเรียน <laughs> ใส่เอาเงาใดให้เพิ่น โอ้ครับ อืมอันนี้ทรงเป็นกล้องเนาะ
แม่นตัวกล้อง
เออ
นั่งอยู่ที่นั่งอยู่ที่
เพิ่นอยู่อำเภอห้วยแถลงบ่ก็โทรมาเมื่อเช้านี่ ห้วยแถลงครับแม่น บ่แม่นสิแม่นจังไดเดี๋ยวนี้
อำเภอ
โคราชไหม
แม่นอำเภอ
ประโคนชัย
ปากคนชัย
โอ้ประโคนชัยบ่
แม่น
โอ้อ่อนโอ้ห้วยแถลงเพิ่นสิเอาเป็นนั่นเพิ่นสิเอารถมาใส่เอามื้ออื่นเช้า ครับห้วยแถลงที่โทรมาหาผมมื้อเช้า
บ่
ครับผมเพิ่นสิเอารถมาใส่เอาเลย
เดี๋ยว
เพิ่นผู้อยู่ห้วยแถลงนะครับมันสิมีอีกสวนหนึ่งนะครับ งามคือกันนี่แหละสวนหนึ่งอีกที่พาไปเอาอยู่อีกสวนหนึ่ง เมื่อเช้าอยู่อำเภอไรปะลำปลายมาศ ลำปลายมาศเดี๋ยวจึงเบิ่งเด้อครับที่เอาใส่กล้องให้เบิ่ง ว่าส่งแบบใดครับ ส่งมื้อนี้มื้ออื่นเช้าก็ฮอดครับ
ประมาณประมาณไปสองบาท
ก่อนนี้เป็นเสียดายครับพี่น้อง งามครับมันล่มไหมครับล่มแล้วหักลงเลยบ่ให้พี่น้องมันบ่งาม เออคันบ่งามก็สิบ่ให้ครับ เอางามๆจังให้ได้ครับบ่เอาเปรียบพี่เอาเปรียบน้องเอาไปแล้วจะเป็นว่าเว้าเพื่อนน้ำก้นน้ำหลังบ่แม่นแนวครับ เว้าเพื่อนเว้าขวนน้ำก้นบ่ดี เอาให้งามๆเลยครับมันจังกินฮอดกันเนาะพอเนาะ เออ เพิ่นว่าสิขายเอาแต่เงินเลยครับขายเอาพี่เอาน้องน้ำพร้อมครับพี่น้องเออ พูดแล้วครับ ว่าอันมีฮอดเตียนเพิ่นบอกอยู่นี่มาตอดกันเด้อ เพิ่น คนอีหล่าโอ้ยสาวหน่อย จ้านะเพียงจ้าพี่น้องก็ลูกจ้าผมโอ้ย จ้าโลดจ้าเอาเงินลูกหลาน <laughs> พอเพียงมาเอาเงิน เหลือแต่ข่าเกษตรแดงน้อยมันบ่พอบัดนี้ บัดนี้ข่าเกษตรแดงใหญ่เฮาก็เฮาก็สิขยายเนาะ เอ่อหลุมใดเฮาเฮาโกนออกเฮาก็สิใส่ แทนที่ไปไว้ครับพี่น้อง พุ่นดอกข่าก็มีพุ่นล่ะ กินกับลาบปลาดุกเนาะ คือสิคัก อันนี้ใส่ฝุ่น ขี้งัวบ่ให้ขี้หยัง
งัวจ้ะ
โอ้ขี้งัวโอ้เฮาห้อยลงไปเลยจังซี่บ่ โอ
น้อ้งงาม
โอ้
เอาไปนำด้วย
โอ้เอาห้อยลงไปจังซี่เลย อืม บัดนี้เฮ็ดหยังอยู่บ่บัดนี้
เอาไว้เลยไม่
เอาไว้จังซี่แล้วก็แล้วเลยบ่คือใส่ปุ๋ยแนวอื่นเนาะ
อืม
โอ้ถ้าใส่ปุ๋ยนี่เฮาสิเฮาสิพรวนดินพร้อมบ่โอ้อันนี้เฮาเฮาอืม
บินบือบือ
สำบายบ่ครับพี่น้องเฮ็ดง่ายหลาย เอออันนี้บ่เข้มเด้ครับมันสิบ่เข้มบ่คือปุ๋ยขี้ไก่เด้ครับนี่อันนี้ขี้งัวขี้ควายปุ๋ยคอกปุ๋ยเอ่อ เอาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายจังซี่มันก็ เอาในคอกของเฮาแหละครับบ่ได้ไปซื้อเพิ่นดอก
ใส่ ใส่ ใส่
แม่นใส่เกียร์พร้อมบ่พ่อนี่พ่อ
นี่
เออ
บ่ใส่พี่กายใส่เกียร์มันมี
โอ้
มันมันมีสมอยู่เนี่ย
โอ้มีผสมจักหน่อยอยู่นั่นครับ ครับ
นี่สมของว่างเดียวเนาะ
อืม เฮาใส่ในคอกงัวเลยเนาะ คันมีเฮาเทใส่ในคอกงัวแล้วงัว
เหี่ยวใส่แห้ง
เอองัวเหี่ยวใส่ขี้ใส่แล้วก็ผสมกันในโตเลยครับนี่ครับวิธีใส่ปุ๋ยก็ใส่แบบนี้แหละครับ
นี่คือผ่าเข้าใจ
ครับ
ปลาปุ๋ย
มันด่วน
เออ เบิ่งนอเลยครับพี่น้องบัด โอ้ย
แม่ขอเด็กเลย
อันนี้แม่นข่าเกษตรแดงน้อยเด้อครับพี่น้องบ่แม่นข่าเกษตรแดงใหญ่เด้อที่เห็นอยู่นี่ครับเออเลี้ยวเข้ามาก็ว่าข่าเกษตรแดงใหญ่พุ่นละมันสูงพุ่นสามเมตรพุ่นละครับ เออ
ถ้าพี่น้องเอากล่องมาเบิ่งนี่นะพี่
ครับ ครับเบิ่ง
เด้อเด้อน้อง
ใช่ครับ ใช่ดูป่ะ
นี่เบิ่งแน่นอน
โอ้ยอันนี้นอพ่อเอามันบ่นี่
เอาเนาะ
โอ้นอพ่อเอาได้ครับนี่พุ่นละ
ครับ
อืม
ช่วง
พุ่นละครับ โอ้ย งามบ่ งามคักงามเนี่ยอะไรครับพุ่นน้องนอพ่อเอาหมดครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับโอ้ยมีแต่นอกากสากอยู่บัดนี้พี่น้องเอ้ย เบิ่งซอยกันแน่บัดนี้ งามหลายงามหลาย พุ่นครับ งามพอกันเพียงกันไปหมดกับพี่น้องพุ่นล่ะ พุ่นล่ะ
เรียบร้อย
ทมดินบ่พ่อ
ครับ
ทมดินบ่
ใส่ถุงกันกระแสกพร้อมเนี่ย
ฮะ
นี่จะแม่นทรัพย์ในดินสินในน้ำอีหลีพี่น้องเอ้ย บ่ต้องไปหาหม่องอื่นหม่องไกลครับมันงอกมันเงยขึ้นมาโลดละว่าถ้าเฮาปลูกเฮาฝังดูแลเอาดีๆซะละครับ อยู่ในนี่แหละครับเงินค้ำกำเกี่ยวก็ได้บ่ได้ไปหยิบไปยืมเพิ่นดอก เออ ว่าถ้ามันเป็นกกเป็นกอแล้วก็งอกออกมาเรื่อยแหละครับเงินก็ได้ เออ มื้อหนึ่งบ่แม่นได้น้อยเด้ครับคุณยายละสอบสับนอขายนี่ก็บ่แม่นธรรมดาเลยเด้ครับนี่ พูดแล้วครับ แต่ละมื้อแต่ละเช้านี่ครับ แม่ค้าตลาดเพิ่นก็อยากได้คัก ได้หลายครับค่าซุ่มนี่ค่าเกษตรแดงน้อยนี่ครับ ล้างออกอย่างสะอาดเลยบ่ครับบ่พอ
แม่น
ล้างขี้ดินออกมันจังบ่หนักกันบ่
จะมาหนักผมเนี่ย
เออพอเขาส่งเป็นน้ำหนักได้ครับเนี่ย
บ่มาสวนนี้เลยมาเป็นสองหวังเลยแม่นบ่
นี่ครับ เนี่ย นี่ครับ ตัดหากออกซะก่อนบ่แม่
ฮะ
ตัดแบบนี้เลยเนาะนี่ครับ ตัดออกแบบนี้ครับ
แจ้งความพ่อพ่อแล้ว แจ้งความ
อันนี้ลงนี่ครับแต่ละกอนเป็นจังซี่ได้ครับพี่น้องแต่ละกอนครับ
สองนี่สามนี่
เออ แต่ละกอนนี่เอาลงดินคือติดทันทีเลยเหรอครับว่าเกินสามมือก็ แตกเนาะนอออกมาเลยครับซุ่มเอาพลอยแปรอยู่นี่ครับนี่ครับ นี่คือจังซี่ครับ นี่แต่ละกอนสิเป็นจังซี่ครับพี่น้องนี่ แต่ละกอ
สองมีสามมีตัวนี้สาม
เออ ใส่ดูพอสาม
สามนี่เลย
ยกขึ้นก็ดู
อ่า
นั่นครับเบิ้งเบิ้งนอมันกำลังแตกมากครับพี่น้องนะ พูดแล้วครับ นี่แหละครับ พูดแล้วครับ
มีพลาด
โอ้ยนี่แหละครับแต่ละกออันนี้เพิ่นว่ากอนะครับอ่าที่ที่ส่งไปที่ว่าได้จักกอจักกอนี่ก็ยี่สิบกว่ากอนี่สิครับไก่กล้องหนึ่งสิครับยี่สิบกว่ากับแบบนี้แหละครับนี่ แบบนี้ครับ ยี่สิบกว่าหลุม ยี่สิบกว่าหลุมก็คือแต่ละหลุมก็มีทั้งสี่แหละครับเนี่ย เอาลงไปว่าเกินสามมือก็คือแตกนอกันเมื่อไรครับค่าเกษตรอย่างนี้มีแท่งนอไว้ครับพี่น้อง ครับ
มาเดี๋ยวนี้ใส่ใส่ฝุ่นอยู่เลย
เดือนหนึ่งก็ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยคือจังเบิ่งเบิ่งไอ้น้องเพิ่นใส่วันหนึ่งแหละครับ ใส่ฝุ่น แบบนั้นเลยครับอย่าเพิ่งเอาปุ๋ยใส่ ปุ๋ยนี่บ่ต้องการปานใดดอกสำคัญคือไอ้ ฝุ่นปุ๋ยคอกขี้งัวขี้ควายนี่แหละครับ
เพ่ นั่นนะไอ้ลูกเจ้าซื้อหายมาอ่ะ
อันนี้คือใส่กล่อง ใส่กล่องบักย่างดีปานนี้ครับกล่องก็ได้
เอาล้วนเรื่อยๆ
ใส่กันกระแทกพร้อมเด้ครับ อันที่เห็นอยู่นี่คุณพี่อยู่ลำไปมาดด้วยครับที่ส่งให้มื้อนี้แหละครับ มื้ออื่นก็ถ้ารับเอารถครับ ลำไปมาด
คน
บุรีรัมย์
คนใส่
ปะโคนใช่ก็มีครับ หลายคนอยู่หลายหม่องแล้วส่งทุกมื้อแหละครับมื้อละสิบบ่ต่ำกว่าสิบแต่ละมื้อครับ ส่งทุกมื้อ ค่ามีด้วยครับค่านั่นค่าหลายโพดครับ บ่ว่าสิเป็นข่าเกษตรแดงใหญ่ข่าเกษตรแดงน้อยเอาบ่แม่นว่าสิมีเฉพาะสวนนี้นะครับอีกสวนหนึ่งก็มีครับสวนบักไงพุ่นล่ะครับ
พ่อ
มื้ออื่นพี่น้องอยู่ห้วยแถลงเพิ่นก็ว่าสิลงมาเอา สิพาเพิ่น เข้าไปเอาอีกสวนหนึ่งนะครับบ่แม่นสวนนี้สวนนี้มันสิมีแต่ข่าเกษตรแดงน้อยส่วนหลายครับเอ่อมันสิบ่มีให้เลือกหลาย เดี๋ยวลงมานี่โอ้ยเบิ่งดอกข่า เบิ่งดอกข่าครับพี่น้อง กินกับลาบปลาเบิ่งเด้
ไปข้างคนเดียวเหรอ ไปที่ต้องตก
เดี๋ยวครับเบิ่งระบบน้ำแล้วครับพี่น้อง ปล่อยลงมาแบบนี้เลยครับน้ำ ก็สิไปตามร่อง ใจมันถ่วมก่อคาเด้ครับมันถ่วมก่อคาแล้วมันขังขังแล้วมันจะมีปัญหาครับมันจะมีปัญหาโอ้งามครับพี่น้องพุ่นล่ะ เบิ่งเลย นี่คือความแตกต่างที่เราใส่ปุ๋ยครับ ปุ๋ยคอกเด้ครับมันปุ๋ยยูเรียเบื้องนอกเด้ครับพี่น้องโอ้ยกากสากมีแต่แนวเดียว เบิ่งเอาเลยครับ บ่มีคำบรรยายครับพี่น้องบ่อยากพาก บ่อยากพากเอาซะเลยพี่น้องเอ้ย มันงามหลายก็เลย ค่ะสูงสามเมตรเลยครับนี่พี่น้อง นี่ครับ ความสูงสามเมตรครับ ครับ อุ้ย ปวดมาเกินครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องที่ติดตามรับชมครับขอบคุณมากๆครับ พาพี่น้องมาเบิ่งว่า ค่าที่เพิ่นส่งเพิ่นส่งอ่า มันได้จากหลุมจากหลุมแต่ละหลุมก็มีสองลำสามลำนั่นแหละครับนั่นแหละคือเอิ้นว่าหลุมเพิ่นแยกออกแล้วครับพี่น้องขอบคุณมากๆครับ